ก็สวัสดีครับ ก็อยู่นี่ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ วันนี้ฝนตกก็เลยต้องมาถ่ายที่ร้านนะครับ วันนี้เรามี น้องคนหนึ่งที่เราจะมาถ่ายนะครับ น้องเขาขับ เป็นรถ custom อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำให้น้องเขาแนะนำรถของเขานะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับรถน้อง
สวัสดีครับ
ใช่ อ๋อ
พิธีกรจำเป็นอีกแล้วครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเมษาค่ะ
เมษานะครับ เมษาก็อยู่เรียนอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ราชมงคลพระนครค่ะ
ก็ใช้ขี่ที่มอได้ปะ
บางครั้งค่ะ
บางครั้งนะครับ ก็โอเคคันนี้เริ่มต้นยังไงครับ ได้มานานหรือยัง
ประมาณ2 ปีค่ะ
เป็นรถอะไรก่อนดีกว่า
เป็นรถอะไรมาก่อน
เป็นคาวาซากิบอส175ค่ะ
แล้วคือยังไงตอนแรกสภาพได้มาเป็นยังไงครับ
หนูอ่ะเริ่มเป็นคันแรกก็เลยแบบว่าซื้อมาแบบนี้เลย แต่ว่าแค่มาเปลี่ยนเบาะแล้วก็แบบเครื่องคาบูนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็เราเห็นเขาขี่ในคลิปบ้างแล้วแหละนะครับ ตอนนี้ถามตรงๆที่มาขี่ chopper เนี่ย มันเริ่มต้นเพราะอะไร
คือจริงๆหนูชอบตั้งแต่เด็กแล้วมีปู่เขาแบบขับแฟนทอมหนูก็ชอบ
อ๋อ
แล้วก็แบบพอเริ่มมีเงินก็มาเริ่มซื้ออะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นรถคันแรกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นคันแรกเลย
ขี่ไปไหนมาบ้างแล้วใช่แบบว่าจริงๆใช้งานในเมืองหรือว่ามีออกทริปอะไรกับเขาบ้าง
ส่วนมากจะใช้งานในเมืองค่ะยังไม่เคยออกทริปถ้าออกทริปจะเป็น SR มากกว่า
อ๋อจริงๆหลักๆเราก็ขี่
ใช่
SR ได้ด้วยใช่ไหมก็คือเคยไปไหนบ้างในการขี่ออกทริป
ใช่ค่ะ เคยไปนครนายกค่ะ
ถาม feel ผู้หญิงก่อนรู้สึกยังไงบ้างขี่ chopper ไปแบบ
มันไหม
มัน
ปวดหลังว่าปวดหลังไหม
ปวดหลังค่ะแล้วคือมันโยก ถ้าเป็น SR มันคือเป็นหลังแข็งแล้วมันกระเด้งอ่ะแบบ
เวลาเจอถนนที่รู้สึกว่าไม่ดีมากใช่ไหม
ปวดหลัง <laughs> ใช่ค่ะ
ลมยางนี่ต้องอ่อนพอสมควรเลยนะ
ค่ะ
กูเคยอ่อนจนย้วยอ่ะเฮียลืมเติมอ่ะ
เยี่ยยางแบนในสัตว์นั่นน่ะ
ยางอันนั้นเรียกยางแบนแล้วก็อ๋อไม่ได้แบนนะพี่อันนี้ผมปล่อยจริงๆบอกน้องพี่ว่าเกินมันเกินไปนะบอกมันเป็นอย่างนี้ chopper ครับไอ้เฮียพอมาดูจริงๆไอ้เฮียลองเข็นโอ้โหเข็นไม่ออกเลย
ใช่ <chuckles>
ชัดแล้ว โอเค ก็ หลักๆก็จะมีคันนี้ก่อนนะครับจริงๆคันนี้ทำไปได้มาประมาณเท่าไหร่นะครับ
ใช่ 35,000
35,000
ทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง
ก็มึงจะทวนเขารอบสองแล้วไปอ่ะเอามึงพูดไปเมื่อกี้มึงจะบ้าเหรอ ก็ไม่มีอะไรมากตอนแรกมันก็คงเป็นรถเดิมเนาะแต่แรกอาจจะเป็นแฮนด์เนี่ยแฮนด์อันเนี้ยที่เห็นเลยว่า
ใช่
ถัง
เห็นว่าเปลี่ยนทำให้ทรงรถดูเปลี่ยนไปเลยนะให้มันลองคล่อมได้ไหมสรีระมึงใกล้เคียงกับน้องเข้ามาเลยนะไหนลองซิผู้ชายเป็นยังไง
ได้
น่าอยู่ไม่แพ้ยูนิคอร์นเลยนะ
เอ้ย
<chuckles>
ขับรถใหญ่อะดีแล้ว ไม่ร้อนด้วย
ใช่มึงขี่วัยรุ่น all new กันดีกว่าตอนนี้นะ
ใช่ครับให้น้องลอง
หามาหาแดกนะฮะ
ให้น้องดีกว่านี่ดูสรีระน้องเขาดีกว่า
เดี๋ยวน้องลองคล่อมดูครับ ที่ผู้หญิงขี่ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ
ใช่ถ้าหนูขับ SR คือมันไม่เข้าเพราะว่าตัวหนูเล็กมาก
อย่างอันนี้ก็โอเคนะเพราะว่ามันเป็นแบบ forward control ด้วยใช่ไหม
ใช่
โอเค สำหรับรถน้องก็จะมีประมาณเท่านี้นะ
ก็มีแล้วก็มีคันหนึ่ง
ถ้าเดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งอีกคันจะเป็น SR นี่ของ
แฟนค่ะ
แฟนนะครับ เดี๋ยวขอเชิญนะครับขอเชิญนะครับอันนี้ชื่ออะไรนะครับ
น้องเขามีแฟนแล้วนะครับ
ชื่อกล้องครับพี่
กล้องครับโอเคครับ กล้องอธิบายตัวรถให้ฟังหน่อยก็ได้ครับ
ก็ตอนแรกมันจะมาเป็นหลังโช้คครับพี่
ครับ
จะมาเป็นทรงยุ่นมาเลยครับพี่ใช่ครับแล้วก็เราอยากได้ feel chopper ครับพี่ก็เลยไปยิงเฟรมใหม่หมดเลยใช่ครับ
ยิงเฟรมใหม่ยิงเป็นหลังแข็งมานะครับ
ใช่ครับพี่แล้วก็ขึ้นเบาะใหม่ครับแล้วก็ถังทำสีใหม่ครับ
ครับผม
นี่ถังอุ้ยซาบิสนี่ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ใช่ค่ะ
ถังลายซาบิสเหรอนะ
ใช่ครับพี่
ใช่ค่ะ
ถังซาบิสครับวากราฟครับ
ดูก็
วากะ
วากราฟไรเดอร์นี่
ดูอะไรนะครับ
ดูจากรายการพี่กดนั่นแหละครับแล้วก็ตามไปครับพี่
อ๋อได้ครับตามกันไปเยอะครับ
อ๋อตามพญาเกไป
ตามพยาเก
อ๋
<laughs>
ไปโอเคอันนี้ก็
อ
SR ก็ยังเป็น แทงออยที่อยู่ที่คอก็คือยังเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
เราจะเปลี่ยนแบบ
ยิงหลัง
นี่เขาแบบว่าส่วนใหญ่
แค่ยิงหลังใหม่
SR เพราะว่าที่เป็นถังออยเขาจะเป็นชุดใส่ไฟหมดเลยนะก็จะ
ได้
ใช่ครับพี่
เป็นประมาณนี้ส่วนใหญ่จะเป็น step นี้เนาะง่ายๆไม่ต้องทำอะไรเยอะไม่ต้องย้ายแบบ
ใช่ครับพี่ ครับ
ตัวน้ำมันเครื่องใหม่นะครับเบาะนี่ทำที่ไหนครับ
เบาะนี่ทำเป็นร้านของรุ่นพี่ของรุ่นพี่อีกทีหนึ่งครับพี่เขา
แนะนำกันมานะครับ
ใช่ครับพี่เขาแนะนำกันมาครับเฟรมก็เป็นร้านเดียวกันกับร้านเบาะนี่แหละครับพี่เขาแนะนำกัน
แอน
อ๋อก็คือเขาทำได้หมดเลยใช่ไหมครับ
มา ใช่ครับพี่แต่ว่าสีนี่ผมขอให้เขาส่งให้ร้านวากับอะครับพี่
ให้ซาบิสไปทำให้
ใช่ครับพี่
ใช่
ใช่ไหมครับ
ส่ง
ค่ะ
สีคือให้เขาส่งไปให้ร้านพี่ซาบิสอะครับ
เป็นไงคันนี้ชอบไหมครับ
ได้อยู่ครับ
มึงขี่บ้างไหมรถ SR มึงอ่ะ
อยู่ที่มาร์ทให้มาร์ทไปแล้ว
รถเฮียแล้วก็ให้เพื่อนหมดตัวเองไม่ขี่
ให้เพื่อนให้หมด ขี่รถใหญ่ดีกว่าร้อน
แล้วคืออยากรู้ว่ามาเจอกันตอนขี่รถหรือว่า
เออมาเจอกันตอนขี่รถอยู่แล้วหรือยังไง
อ๋อผมคบกันตั้งแต่เรียนมัธยมแล้วครับพี่
โอ
ใช่
้
ใช่ครับ แล้ว
Puppy love puppy love เพื่อนมึงมีหรือเปล่า
<laughs>
puppy love อ่ะ
อย่าให้พูด อย่าให้พูดเรื่องตัวเอง
มึงข้างหลังอย่างเดียวเลยอ่ะมึงจี้อย่างเดียวเลยอ่ะ
มึงอย่านะมึงอย่านะจริงตอนเริ่มคบกันก็มีความรู้สึกที่
ใช่ครับพี่
คุยกันไปในทิศทางเรื่องมอเตอร์ไซค์ด้วยอะไรอย่างงี้ใช่
ใช่
ใช่ครับพี่
ไหมครับ
คือแบบว่ามันชอบอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกันเนี่ยครับพี่
เหมือนกัน
อ๋อ
ผู้ชายส่วนใหญ่จะพาแฟนไปเที่ยวด้วยก็คือพากระเตงไปด้วยนะครับ
ใช่
ใช่ครับพี่
อันนี้ก็คือก็ไปคนละคันเลยนะครับ
ครับ
ก็กินข้าวลิงก็ต้องรอกันด้วยนะครับ
<laughs>
ช่วยกันเนี่ยล้างคาบูก่อน
ครับ
ใช่อันนี้ก็คือ
ฝนตกน้ำท่วม
ส่วนใหญ่สองคนจะทำรถด้วยกันเองไหมครับหรือว่าส่วนใหญ่ก็จะส่ง
ใช่ครับพี่ ก็
อะไรจุกจิกที่พอทำได้เราก็จะทำเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่อย่างแบบบางจุดที่เราไม่ถูกใจก็ขยับกันเองทำกันเองอะครับพี่ใช่
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ก็ทำพอทำรถเอง
ครับก็ทำกับแฟน
พอทำได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อาจจะเป็นช่วงภายนอกนิดหน่อยไม่ได้เข้าไป
ใช่ใช่
ใช่
ถึงข้าง
ภายในจะไม่
ใช่ครับ
ในถูกไหมครับ
ค่อยเท่าไหร่ค่ะ
น้องเขาก็มีไลฟ์สไตล์ใกล้เคียงกับพวกเรานะครับก็ขี่มอเตอร์ไซค์เล่นสเก็ตอะไรอย่างนี้
เล่นสเก็ตบอร์ด
แล้วอยู่แถวนี้ไงเราก็เลย
อยู่แถวนี้ด้วย
มาเชิญมาคุยหน่อย
ใช่ถ้าคลิปมันสั้นไปเดี๋ยวเราจะพาเขาไปดูเล่นน้องเขาเล่นสเก็ตสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับ จริงๆรถคันนี้ได้มาประมาณเท่าไหร่นะ
ได้ประมาณ40,000ครับพี่
40,000นะครับก็เนี่ยใครที่อยากได้รถมันก็ rate รถก็จะประมาณราคาประมาณเท่านี้ SR ก็ไล่ตั้งแต่ 40,000 อ่ะเขาอาจจะมีคาบู CR ใส่แฟตมาก็อาจจะเพิ่มไปอีก10,000หรืออะไรเงี้ยก็ดูที่
ใช่
option ของครับแต่โดย standard รถมันก็จะประมาณนี้เนาะ
มันเป็นรถที่สรีระดี จุดเริ่มต้นของ chopper ของหลายๆคนนะ
คุยกับใครเนี่ย
คุยกับมึงไง
อ๋อเหรอโอเค ยอกรถที่ฝันไว้จริงๆเรามองแค่นี้เราไปต่อให้มัน
หืม
ผู้ชายก่อนไอ้ให้ผู้หญิงก่อนดีกว่า
กับรุ่นนี้ ผู้หญิงน้องผู้หญิงดีกว่าแบบว่า
น้องผู้หญิงก่อน
ฮาเล่เลย
คิด
ฮาร์เลย์
อยากไปฮาร์เลย์เหมือนกัน
ใช่
รุ่นอะไร
ใช่ไหม
ค่ะ
รุ่นอะไร
หนูถ้าหนูชอบจริงๆหนูชอบอีโว
ชอบ Evolution นะถ้า Evolution ก็
เคยเห็นของพี่กดปะ
เคยเห็นคันเก่า
สายไฟอะนะ
ใช่สายไฟ
สุดมันเลยนะ
โคตรมัน
เงียบไว้
แล้วเราอ่ะ
ผมก็ชอบ Evo เหมือนกันครับพี่
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็คือไม่ได้อยากลงไปลึกมากใช่ไหมครับ
ก็อยากครับพี่แต่ว่าผมคิดว่า Evo มันน่าจะเข้าใจง่ายสุดครับพี่
ใช่ครับมันน่าจะเป็นระหว่างกลางละระหว่าง
เริ่มใหม่ ใช่
ใช่ครับพี่
gen ใหม่กับ gen เก่าแยกไปนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับพี่
น้องเขาขี่ได้อีโวขี่เซียนใช่ปะเขาก็จะไปซื้อ Panhead
เดี๋ยวน้องเขาก็จะ
แพนโชว์แบบมึงอะแล้วสตาร์ทให้มึงดูแบบทีเดียวติดไม่ต้องแบบหลายๆรอบแบบมึง
โอเคปิดดีกว่า
บูลลี่ผมทำไมเนี่ยใครโทรมาขอแป๊บนึงนะครับฮัลโหลครับ
เฮ้ยถ่ายรายการก่อน
ครับผม เปิดครับเปิดเล่นได้ครับมาเลยครับครับผมสวัสดีครับ
เราจะใส่ไฟหรือว่า
โอเค
จริงๆจะใส่ไฟตรงช่วงนี้ครับพี่
ลูกค้ามาเล่นสเก็ตป่ะต่อ
ซาลาเปามาแล้วอีก
อ่ะซาลาเปามาแล้วเหรอ
ปิดเลยปิดเลย
ก็
หิวเลย
โอเค
ปิดเลยขอบคุณ
ก็
น้องด้วย
ใครที่อยากกินมันแก้วนะฮะ
ค่ะ
อ๋อไม่ใช่เล่นมุก ก็โอเคครับสำหรับใครที่อยากได้รถ custom ก็วันนี้ก็มีคลิปสั้นๆมาให้ดูนะครับก็เป็นน้องเขากับแฟนน้องเขาครับพี่
น้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไรนะครับ
น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรเฮ้ยน้องชื่ออะไร
เม
ชื่อเต้ครับ
อิงเอ๋ยป่ะ
ไม่ใช่
ชื่ออะไรนะ
น้องชื่ออะไรอ๋อ
เมษาค่ะ
เมษา
เมษา
กูไปไกลเลยนะเมษากับใครเมษากับกล้องนะครับก็ขอบคุณมากครับที่มาถ่ายให้ดูนะครับขอบคุณ
กล้องครับพี่
ขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวไปดูอินเสิร์ตน้องเขาขี่รถกันครับ